จากแชมป์สู่กระสอบทราย คุณแม่ พูดมีในอีกแล้ว สมหวังสาววายหรือจะเพิ่มสมการรัก สวัสดีครับ พบกับคุยเล่นหลังชม รายการที่ไว้คุยสนุกๆ เล่นๆกัน เพื่อแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนตามความเข้าใจของแต่ละคนในช่อง YouTube PlayTime base นะครับ วันนี้เราอยู่กับ MobileSuitGundam The Witch from Mercury ตอนที่ 11 นะครับ ในตอนที่ชื่อว่า The Witch from Earth นะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยว่าแม่มดจากโลกนะครับ และก็มีข่าวอัปเดตมาจากทางญี่ปุ่นเลยนะครับว่าตอนนี้จะมีโปรเจกต์แยกของซีรีส์นี้นะครับ โดยที่เป็นการเล่าเรื่องต่อจากเหตุการณ์วานาดิสนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วง prologue นะครับ แล้วก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับบนโลกที่เกิดขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมที่โลกเนี่ยถึงมีกันดั้มถึง 2 ตัวได้ แล้วจะว่าไปนะครับชื่อตอนว่าแม่มดจากโลกนะครับ กลายเป็นว่ายังไม่ได้ขยี้อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ดันไปขยี้ความรักที่คาใจมาจากตอนที่ 10 ที่ผมก็ได้เคยแสดงความคิดเห็นไปแล้วนะครับว่าน่าจะให้ซูเลต้าเนี่ยได้นอยไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็มิโอเรเน่เนี่ยได้มีโอกาสมาเคลียร์ใจกันนะครับ จนทำให้ยิ้มได้นะครับ แล้วก็เหตุการณ์นั้นมันก็เป็นจริงๆอย่างที่คิดไว้นะครับ เอาละครับ เรามาทบทวนเรื่องราวและคุยไปด้วยกันเลยนะครับ เปิดเรื่องมากับการนอยของซูเลต้านะครับ ที่เริ่มสร้างพลังลบให้ตัวเองเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนอยากจะ เข้าไปปลอบใจน้องจริงๆเลยนะครับ ผมเนี่ยชอบที่ผู้กำกับเนี่ยครับก็ทำให้ทุกอย่างในตอนนี้นะครับ มันมีทางที่จะเกิดเรื่องกันได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของยานของพวกมิโอเรเน่แล้วก็ซูเลต้านะครับ ที่บรรยากาศมันทำให้รู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องหรือมีเจอเหตุการณ์ระหว่างทางก็ได้นะครับ แล้วก็เหตุการณ์พัวพันของกองยานบริษัทของเจเติร์กนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเส้นทางการเดินเรือ เหตุการณ์ที่บ๊อบหรือกูเอลเนี่ยนะครับกลายเป็นกระสอบทรายและอาจจะเกิดเรื่องหรืออะไรก็ได้ขึ้นมาตลอดเวลานะครับ จากตอนที่แล้วที่ผมคิดเห็นไว้ว่าบ๊อบเนี่ยอาจจะได้ไปขับเอเรียลหรือไปขับกันดั้มหรือหุ่นอะไรสักอย่างนะครับออกไปต่อสู้นะครับ นี่ผมก็ยังภาวนานะครับว่าบ๊อบหรือกูเอลเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสที่แบบว่าออกไปฝากฝีมือหรือเอาคืนอะไรบ้างนะครับ แต่ดูเหมือนว่าผู้กำกับนะครับเขาเลือกที่จะสร้างบ๊อบเนี่ยนะครับให้เติบโตไปพร้อมกับ การเก็บเบี้ยวพลังนะครับที่รอการระเบิดนะครับไปกับการสะสมความอัดอั้นตันใจนะครับของตัวเองต่อสถานการณ์ที่ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ แล้วก็สรุปว่าบ๊อบเนี่ยนะครับหนีจากครอบครัวตัวเองไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันก็ชัดเจนจากการที่ท่านเดลลิงเนี่ยได้พูดกับพ่อของกูเอลในห้องประชุมลับกันนะครับ แล้วก็เอาจริงนะครับฉากที่พ่อของกูเอลเนี่ยมีแผนที่จะลอบสังหารท่านเดลลิงเนี่ย ก็ถือว่าแยบยลดีนะครับ ที่ว่าล่อให้เกิดเรื่องนะครับ แล้วก็แอบติดเครื่อง ติดตามไว้ที่การ์ดของเดลลิงนะครับแต่ก็ยังงงนะครับว่าอุตส่าห์ประชิดตัวเดลลิงได้ขนาดนั้นทำไมไม่ติดที่ตัวเดลลิงเลยนะครับทำไมไปติดที่ตัวการ์ดนะครับอันนี้ก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามไปดูนะครับทีนี้ก็มาประเด็นของคุณแม่นะครับกันบ้างนะครับว่า ได้คุยกับท่านเดลลิงในเรื่อง Project Zero นะครับผมก็ยังสงสัยนะครับว่าคนที่เกลียดกันดั้มเข้าเส้นถึงกับทำให้เรื่องของกันดั้มเนี่ยล่มจมได้ขนาดนั้นเนี่ยแต่เปิดใจรับเทคโนโลยีของระบบกันไปทำโปรเจกต์ของตัวเองเนี่ย ถ้าคิดง่ายๆก็คือเดลลิงเนี่ยอาจจะมีการวางแผนเพื่อที่จะ ทุบจักรวาลของตัวเองด้วยการสร้างกองกำลังอะไรสักอย่างเพิ่มเติมนะครับแต่ผมแอบมองอีกมุมนึงนะครับว่าหรือว่าอาจจะเอาเทคโนโลยีกันเนี่ยนะครับไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการชุบชีวิตหรือทำร่างโคลนนิ่งหรือทำอะไรที่ให้แม่ของมิโอเลเน่เนี่ยฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆนะครับพ่อลูกสองคนเนี่ยมิโอเลเน่กับท่านเดลลิงเนี่ยนิสัยคล้ายกันนะครับว่า ชอบออกคำสั่งวางตัวให้เหนือคนเพื่อการตัดสินใจของตัวเองมากนะครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเวลาที่สองคนเนี่ยชอบใครสักคนหรือรู้สึกดีกับใครสักคนนะครับ ถ้าไม่จวนตัวจริงๆนะครับก็จะไม่พูดออกมานะครับดูอย่างที่ตอนมิโอเลเน่เนี่ยไปขอท่านเดลลิงดวลนะครับเพื่อที่จะให้ตัวของเธอเนี่ยและซูเลต้ากับเอเรียลเนี่ย พ้นผิดท่านเดลลิงก็ยอมให้นะครับและอย่างตอนที่มิโอเลเน่เนี่ยไปขอทุนเปิดบริษัทท่านเดลลิงเนี่ยก็ยอมมา กดมอบทุนให้กับมิโอเลเน่เป็นคนแรกนะครับเหมือนแบบว่าถ้าลูกสาวไปขอก็ยอมให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาจริงผมก็ว่าก็รักแล้วก็ห่วงลูกนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าท่านเดลลิงเนี่ยน่าจะดูออกนะครับว่าซูเลต้าเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลูกสาวเขา ไม่งั้นลูกสาวเขาคงไม่เปิดใจให้กับคนคนนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองอีกมุมนึงก็อาจจะบอกว่าหรืออาจจะรู้กันกับแม่ของซูเลต้าอยู่แล้วซึ่งเหตุผลที่ผมพูดมาเมื่อกี้ผมก็คิดว่าอาจจะเอาเทคโนกันเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างนะครับให้ลูกสาวเนี่ยกลับมาโอเครู้สึกดีกับตนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการคิดแบบฟุ้งๆดูนะครับแล้วก็คุณแม่เนี่ยนะครับคุณแม่ของซูเลต้าเนี่ยครับมาเจอคุณเบลเมเลียอีกทีนะครับกลับมาในทีท่าที่ตอบคำถามที่ดูเย็นชาแปลกๆนะครับซึ่งคิดได้2แบบนะครับว่าเพราะว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกมาตั้งแต่เล็กๆนะครับเหตุการณ์หลายอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นคนเย็นชาไปนะครับหรือซูเลต้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกตัวจริงนะครับอย่างที่ทุกคนก็คิดกันอยู่นะครับแล้วก็ย้อนกลับมาคิดอีกทีนะครับเหมือนที่ หลายๆคนอาจจะคิดนะครับว่าตอนที่สู้กับฟาแลกแล้วเนี่ยพูดกันว่ามีเสียงเด็กหลายๆคนออกมานะครับหรือว่านั่นคือเอริที่ถูกสร้างขึ้นมาหลายรอบแล้วนะครับและก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในอาวุธหรือใน panel หรือเป็นในชิ้นส่วนที่เป็นอาวุธต่างๆของเอเรียลนะครับ ที่ดูแล้วทุกส่วนเนี่ยมันเหมือนมีชีวิตแล้วก็เชื่อมต่อด้วยกันได้หมดนะครับและเอาจริงๆนะครับผมก็เริ่มรู้สึกสะกิดใจอีกนิดนึงนะครับว่าการดีไซน์วิธีพูดของซูเลต้าเนี่ยว่าทำไมการพูดของซูเลต้าเนี่ย มันมักจะเป็นแค่เป็นประโยค กลุ่มคำสั้นๆนะครับเหมือนเวลาที่เราคุยกับคอมพิวเตอร์นะครับมันจะเป็นกลุ่มคำสั้นๆที่ ในการตอบโต้กับคนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้สึกเอะใจนะครับ แล้วพอคุณแม่ของซูเลต้านะครับพูดอย่างใจเย็นว่าลูกสาวที่น่าภูมิใจแต่สายตาของเบเมเลียนะครับ มองแบบแปลกมากเลยนะครับ อยากรู้นะครับว่า ตอนเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ยจะพูดแทนใจ ป้าเบลเมเลียยังไงกันบ้างนะครับ และยิ่งตอนที่เกิดเหตุวุ่นวายนะครับคุณแม่ของซูเลต้านะครับก็ดันไม่ได้ตามหาลูกสาวลูกสาว อยู่ในสถานการณ์ที่คับขันนะครับแต่ดันไม่ห่วงลูกสาว แต่ดันมาโอเอเรียลแถมดันสั่งให้เดินเครื่องเอเรียลนะครับอันนี้ก็คิดแบบกาวๆไปอีกหน่อยนะครับว่าหรือว่าจะมีเครื่องวาร์ปซูเลต้าวะ แบบว่าวาร์ปซูเลต้ามาหาเอเรียลเลยหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือเอเรียลอาจจะไม่ต้องการคนขับแล้วหรือแม่ของซูเลต้าเนี่ยจะขึ้นไปขับเองอันนี้ก็น่าสนใจต้องรอดูต่อนะครับ ทีนี้ก็มาส่วนของแผนการสังหารท่านเดลลิงเนี่ยนะครับ ยิ่งนานวันเนี่ยผมรู้สึกความเลือดเย็นของชาดิกเนี่ยเข้าไปตามที่คิดไว้เรื่อยๆเลยนะครับก็ในตอนนี้นะครับ ชาดิกเนี่ยก็ได้แสดงความเลือดเย็นที่ สั่งถล่มแคว้นเควต้านะครับทั้งที่รู้ว่ามีมิโอเลเน่อยู่ในนั้นด้วยนะครับชักจะเริ่มคิดแล้วนะครับว่า หรือว่า สุดท้ายแล้ว last boss ของเรื่องนี้ จะเป็นชาดิกหรือเปล่า นี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับมันก็พลิกไปได้หมดนะครับเพราะว่า ทุกคนพร้อมที่จะเป็น last boss ได้หมดหรือจริงๆแล้วอาจจะไม่เกี่ยวกับใครเลย last boss อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาได้ส่วนทีมของนาจิกับแม่มดจากทางโลกเนี่ยนะครับก็ได้ทำงานกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแต่แอบคิดนะครับว่าตัวที่จะทำให้เสียแผนเนี่ยอาจจะเป็นโซฟีนะครับที่มีนิสัยมุทะลุนะครับ ตามใจตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ ยิ่งดูก็ยิ่งคิดสงสัยนะครับว่าโซฟีเนี่ยอยากดวลกับซูเลต้า หรือแอบปิ๊งซูเลต้ากันแน่ฮะถ้าเป็นแอบปิ๊งเนี่ยก็จะกลายเป็นนะครับว่าซูเลต้าเนี่ยมีเสน่ห์ต่อคนที่จำพวกแบบชอบเอาแต่ใจตัวเองนะครับ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นมิโอเลเน่ กูเอลเนี่ยก็ตอนแรกก็เอาใจตัวเอง หรือจะเป็นเคเลสร่าง4นะครับ ซึ่ง ตอนแรกก็เอาใจตัวเองเหมือนกันก็มั่นใจตัวเองก็ไม่เอาใครเหมือนกันนะครับและก็อาจจะมีโซฟีเข้าไปอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่แน่นะครับอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เพราะว่าทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่อง พ่อแง่แม่งอน หรือจะเป็นแม่แง่แม่งอนกันวะ ตามที่เคยคิดไว้นะครับว่าผู้กำกับเนี่ยเขาน่าจะให้ซูเลต้าเนี่ยนอยเต็มที่ได้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ใช่อย่างที่คิดเลยนะครับว่า ซูเลต้าในตอนนี้พาตัวเองพร้อมกับความนอยเนี่ยนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยดำดิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับผมดูแล้วผมยังสงสารน้องมากเลยนะครับว่า ยิ่งฉากไปนั่งเศร้าในห้องน้ำเนี่ยนะครับดูแล้ว น่าสงสารมากเลยนะครับแต่เมื่อมิโอเรเน่เนี่ยได้แอบมาได้ยินนะครับก็เกิดการปรับเข้าใจกันในแบบว่า น่ารักน่ารักดีนะครับมีแอบบู๊อะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็ อย่างที่คิดไว้นะครับว่ามิโอเรเน่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าซูเลต้าเนี่ยเป็นคนที่พิเศษที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้มิโอเรเน่เนี่ยไม่อยากที่จะหนีไปที่โลกอีกแล้วนะครับและฉากเนี้ยผมอยากรู้ความเห็นของท่านผู้ชมมากเลยนะครับว่าดูแล้วเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกยังไงกันบ้างกับฉากนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยดูแล้วแอบยิ้มไปก่อนที่ซูเลต้าจะยิ้มอีกนะครับว่า เพราะท่าทีตั้งแต่ที่มิโอเรเน่เนี่ยแกล้งทำเป็นเหนื่อยนะครับแล้วก็หาเรื่อง ดึงซูเลต้ามากอดเนี่ย มันก็บ่งบอกแล้วครับว่า มิโอเรเน่เนี่ยจริงๆแล้วคิดยังไงครับ แล้วก็มิโอเรเน่เนี่ยก็ได้สารภาพรักแบบอ้อมๆเล่าความในใจนะครับเล่าความในใจของเธอให้ซูเลต้าฟังนะครับแล้วก็เอาจริงๆ คู่นี้ก็ผมว่าเข้ากันดีนะครับว่าคนหนึ่งเนี่ยก็ชอบออกคำสั่งนะครับอีกคนนึงก็ชอบรับคำสั่งนะครับแล้วก็ผมชอบประโยคปิดซีนของซีนนี้นะครับที่ซูเลต้าพูดไว้นะครับว่า
เชื่อสิคะ ก็ฉัน เป็นเจ้าบ่าวนี่นะ
มันเป็นฉากปิดซีนโรแมนติกที่ ดูลงตัวสวยงามดีเลยนะครับแล้วก็ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ตอนที่ 12 นะครับที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Keep Marching On Instead of Running Off หรือชื่อภาษาไทยอย่างเท่เลยนะครับว่าหากว่าต้องหนี ฉันขอเดินหน้าก็จะพักไป1สัปดาห์นะครับแล้วก็จะมาอีกทีหลังปีใหม่เลยก็จะมาวันที่8มกราคมนะครับแล้วก็จะเป็นการจบซีซั่นไปตามข่าวที่เล่ามานะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับหลายเรื่องเป็นการแสดงความคิดเห็นแล้วก็รวบรวมข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับหากผิดพลาดประการใดไปเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับ พิมพ์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหลังชมกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณมากครับ